ยังมีพระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่ง ย้อนไปในอดีต มีชื่อว่าพระปุตตะทินะทายกัตเถระ พระพุทธเจ้าในยุคนั้นพระวิปัสสีพุทธะที่เราสวดในพระพุทธเจ้ายี่สิบเอ็ดพระองค์ ย้อนกลับไปหลังจากองค์นี้ก็ หกพระองค์ ครั้งนั้นก็มีมานุษย์คนหนึ่งมีศรัทธาเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสมัยพระ โคตมพุทธะของเราบรรลุธรรม มีชื่อว่าพระปุตตะทินะทายกัตเถระ ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกัน และก็ย้อนดูอดีต ได้กล่าวขึ้นว่าวิปัสสิสะภควโตขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสิสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนั้น เป็นคนมีแรงศรัทธาในพุทธศาสนาได้ไปที่อาราม ได้สดับได้สั่งสมสุตตะได้ฟังเทศน์ เขาเข้าไปในอารามแล้วไปเจอต้นศรีมหาโพธิ์รกรุงรัง ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่มีคนดูแล จึงได้ใช้แรงกายนี่ไปอุปถากทำให้เตียนทำเป็นที่นั่งรอบเอาทรายไปเกลี่ย สวยสดงดงามสะอาดผ่องใสขึ้น และได้ไปดูแลตลอด หลังจากก่อนที่เขาจะตายได้กุศลใหญ่คือจิตน้อมไปที่การอุปถากต้นโพดูแลต้นโพและน้อมถึงพุทธบารมีของพระศาสดา สว่างมากใสมาก ได้ไปสู่สุคติ เสวยสุขอยู่ยาวนาน ลงมาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกนานนานมาจนพระพุทธเจ้าหกพระองค์ ก็ได้มาบวชในพุทธศาสนาของพระโคดมและก็ได้ ตรัสรู้เห็นธรรมด้วย ปฏิสัมภิทาญาณสี่อภิญญาหกคือได้ครบทุกอย่างเป็นอรหันต์ชั้นพิเศษ คำว่า ปฏิสัมภิทาญาณสี่นี่คือความพิเศษของพระอรหันต์ หนึ่ง อัฏฐปฏิสัมภิทา สอง ธรรมปฏิสัมภิทา สาม นิรุตติ ปฏิสัมภิทา สี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา คำว่าอัฏฐปฏิสัมภิทาก็คือพระคุณเจ้าพระอรหันต์ที่เป็นเลิศด้วยการ จำแนกธรรมอัฏฐอัฏฐาธิบาย อธิบายยกตัวอย่างย้อนไปย้อนมาได้ดี คือมีอัฏฐะในการแสดงธรรมเป็นเลิศ ธรรมะปฏิสัมภิทาคือเชี่ยวชาญในหมวดแห่งธรรม สามารถโยงใยตั้งคำถามในการแสดงธรรมให้ผู้ฟังได้เกิดความแจ่มแจ้งได้ ในหลักของธรรมเรียกว่าธรรมะปฏิสัมภิทา นิรุตติปฏิสัมภิทาคือเชี่ยวชาญในภาษา แม้ภาษาสัตว์ก็รู้ หรือการแสดงธรรมแก่บุคคลไม่รู้จัก ท่านก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้สื่อใช้ภาษา และก็ปฏิภาณปฏิสัมภิทาคือมีปฏิภาณไหวพริบเร็ว แก้ปัญหาได้ไว อันนี้เป็นความพิเศษในพระอรหันต์สี่ประเภท ที่เรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณสี่ ดังนั้น กุศลเริ่มต้นก็คือการอุปถากต้นโพ การดูแลต้นโพน้อมถึงพระศาสดา โพธินี่คือปัญญา ผู้มีปัญญาถ้าสิ่งใดเนื่องด้วยพุทธบารมี เราสามารถสร้างกุศลได้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าการใส่บาตร การสวดมนต์ภาวนา การสนทนาธรรม แม้ที่สุด การแผ่เมตตาแผ่บุญกุศล ก็ให้น้อมบูชาพุทธบารมีแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่ให้แก่เจ้าทั้งหลาย ได้เพียรเกิดด้วยความสุข ด้วยความเจริญ เจริญทางโลก เจริญทางธรรม สำเร็จทางโลก สำเร็จทางธรรมทุกประการเทอญ